ลูกลูกของแม่น่ะแม่ลูกของแม่น่ะแม่
ลูกลูกลูกเดียวกัน
สองมีหนูแล้วก็
แล้วก็
น้องคนหนึ่งจ้ะ
น้องผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายเรียนอยู่ปอใด
อยู่มหนึ่งเหรอจ้ะมหนึ่ง
ได้ลานคือมีพรสวรรค์ในการร้องได้ได้หน่อยมาเลยแมันบ่
แม่นจ้ะ
ผู้ผู้เริ่มให้ร้องเพลงครั้งแรกคือปอใด
สองจ้ะ
ปอสองนี่ผู้ให้ร้องเลยแมันบ่
เดี๋ยวก่อนนะพ่อ
แม่นจ้ะ
ปสองเราทำอะไรกัน ปสองเราให้ร้องเพลงเลยเหรอลูก
ไม่คือคือฟังไปเล่นกับเพื่อนใช่ไหม
อ่า
ทีนี้เพื่อนเขาก็จะเสนอเราเองวิมันจะมีวิชาขับร้องวิชาร้องเพลงวิชาดนตรีด้วยประมาณนั้นแหละแม่นบ่
อ๋อ เออ คนนี้เลยคนนี้เลยอะไรอย่างนี้อ๋อ
อ่า
แม่นจ้ะ
นั่นแหละ
ก็ แล้วครั้งแรกที่ร้องก็รู้ตัวเองว่าชอบเลยไหม
ครั้งแรกที่ลาลองลองบ่ถือขี้หรอกจ้ะแต่ว่า
เออ
แต่ว่าครูว่า
แต่แต่แต่มันมากกว่ามันคือคือบางครั้งบางครั้งการฟังเขาฟังแก้วเสียงการเอื้อนการอะไรไงถ้าเอื้อนได้แก้วเสียงได้ก็คือเรื่องเรื่องไหลเรื่องไหลคือมันสามารถที่มาปรับได้อ่าแต่ที่นี่อ่า
แม่นจ้ะ
พ่อกับแม่อย่างไรแต่แต่ตอนนี้เราเรียน
พ่อกับแม่ทำงานทั่วไปรับจ้างทั่วไปจ้ะ
ของในในหมู่บ้านนี่มันได้แยกกันอยู่บ่หรือหลานอยู่บ้านนอกบ่แม่มาเฮ็ดงานกรุงเทพบ่
พ่อ แม่นจ้ะ
บอกอายุก็แม่แต่อยู่บ้านนอก
หนูอยู่กับป้ากับลุง
พี่ชายพี่สาวแม่หรือของพ่อ ของพ่อ แต่ที่ที่อยู่ปัจจุบันนี้เป็นที่มุ่นมั่งของพ่อแม่บอกหรือหรือหา
บ่จ้ะ หนูคือหนูอันหลังจากที่พ่อหนูเสียชีวิตแล้วหนูก็มาอยู่นำแม่แม่แล้วมาเฮ็ดงานอยู่ศรีเกษแล้วเพิ่นก็ได้แฟนใหม่
อืม
อืมอืม
อืม
หนูก็เลยได้มาอยู่นำ
อ๋อพ่อปัจจุบันนี้คือพ่อพ่อพ่อไม่ของ
แม่นจ้ะพ่อเลี้ยงเป็น
แม่ อ๋อ
แฟนใหม่ของแม่
อ่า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 เออน้องนี่ก็คือลูกของพ่อไม่กับแม่แม่นบ่น้อง มือมือพ่อแม่พ่อเดียวกัน น้องชายแม่ พ่อเดียวกันอ๋อ นี่ก็คือที่ที่อยู่ปัจจุบันนี้ที่ใครก่อน ที่ที่เฮ็ดเฮือนอยู่เนี่ยซื้อเอาไหมหรือเป็นที่มรดก
เป็นของแม่จ้ะแต่ว่า
อ๋อที่ยายให้แม่แม่นบ่ คือแม่คือแม่คือแม่มาได้ใช้
คือเป็นตอนแรกเป็นที่ของคุณย่าเอ่อพ่อไม่ของน้องอิงอะจ้ะ
อ๋อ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 เข้าใจแล้วอ๋อ
ของคุณย่าแล้วก็อุ๋งอิงกับแม่เนี่ยซื้อเป็น
เอา
อ่า
ชื่อเจ้าของแล้ว
อ๋อ
แต่คือน้องอุ๋งอิงยังอายุไม่ถึงก็เลยต้องเป็นชื่อคุณแม่ก่อนคือจริงๆก็คือ
ไม่ถึง แม่
อ๋อปกติเป็นชื่อเป็นที่มรดกของย่าของย่าของพ่อใหม่
แม่เป็นเจ้าของ ใช่
อ๋อบัดนี้อ่าที่แต่เพิ่นบ่ทันได้แบ่งแบ่งคือแบ่งบ่ทันแบ่งแต่ว่าสิให้ลูกนั่นล่ะ
แม่นจ้ะ ที่จังใดก็สิต้องเป็นของอิงนั่นแหละแต่แต่อุ๋งอิงก็เลยงั้นอุ๋งอิงขอซื้อขอซื้อขอซื้อคุณย่าเลยก็
เออก็เลย อายุไม่ถึงก็เลยเออก็ซื้อ ซึ่งซึ่งไห้ทั้งนะทั้งทั้งหน้าทั้งเงินเป็นเป็นที่หน้าบ่ที่แหละ
คือจ่ายเงิน เป็นที่ประมาณไร่หนึ่งค่ะแบ่งแบ่งแบ่งจากนาผืนใหญ่ทั้งหมดของคุณย่าก็คือขอซื้อ
อันหน้าบ่แม่นติหน้าบ่แม่นหึได้ได้ที่บ้าน
มันก็ จะเป็นที่บ้านตรง แต่มันมันก็จะเลยไปตรงนั้นอีกนิดหน่อยค่ะไม่เยอะมากค่ะ
บ่จังว่าบัดคือคือบ่ได้ที่หน้าได้ที่เฮ็ดบ้านนี่แม่นบ่ที่ซื้อเอา
ค่ะเราซื้อแค่เท่านี้แต่ว่า
อ่า อัน
ส่วนเพิ่นสีแบ่ง
เพิ่นสิแบ่งให้ลูกเพิ่นก็แล้วติ
หรือเพิ่นสีแบ่งให้เฮาหรือเพิ่นสีแบ่งให้อาจจะ
เอ้า
อ่า
บ่ทันได้รู้จ้ะ
โอ้หูมาเด้
ลงไปเจอพอดีไหม
เจอไผ
ลงไปงานข้างน้ำนี่ เอฟ ซี เอามาฝากดู
โอ้โห
ลุง
อันนี้อื้อหือมาฝาก อีลาใช่ไหมฮะ
บอก
นี่ดูดิ นี่
โดราเอ
ใส่กระเช้า
มอน
อ้าวเฮียน้อยอู้ ดูบอสโจอุ๋งอิงหมอนอิงอ่ะ
อ่านให้ฟัง ผมติดตามตลอดครับบอสโจอุ๋งอิ๋งหมอนอิง
เจ้าคือหอมมากเมื่อยแท้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอให้สร้างผลงานดีๆตลอดไปนะครับ
มีมึงดูเนี่ยซูบะเขียครับ
พร้อมด้วย
นี่แหละขัวเอี้ยนเงียนบะเขียอันนี้ซูบะเขียนี่
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่น้องเพิ่นเอามาให้ขอบคุณจ้าที่เอามาฝาก
ขอบคุณจ้าที่ เอาของมาฝากหลานแล้วพอจูได้จ้า
คิดเหรอว่าอีล่าจะได้กิน เราสองคน
ใช่ดูดิมันผลหมากรากไม้
อุ้ยตุ๊กตา
นี่จาก YouTube ช่อง
ไม่ใช่ หยอก
ช่องจูงกะ Channel
อืมอ๋อโอเค
ฝากกดติดตามด้วยครับ
เชื่อเลยว่า หลานต้องอยากได้นี้ก่อนจะแกะให้ก่อนเลย
จุงกะไม่เอาบอกโอนแซมไซ่
นี อ่า
ไอ้การ์ตูน
การ์ตูนน้องชอบโดเรมอน อ่ะ
กำลังสิลวงความลับกำลังสิลวงความลับ
อ๋อ
พ่อเข้ามาแล้วออกไปก่อนนะออกไปก่อน ต่อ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 
เอออันนี้ที่ละเอ่อตอนตอนตอนอยู่ เริ่มอยู่มอใดที่ไปร้องเพลงรับจ้างเริ่มเริ่มอยู่ปอใดมอใด
ประมาณปหกจ้ะ
ปอคงมีไปร้องอยู่ไส
ปหก
อยู่ตลาดนัดติมันไปน้ำขึ้นเวทีแล้ว
ตามตลาดนัดจ้ะแต่ว่าโรงเรียนปหกแล้วบ่ได้เรียนรำ
ผู้ใดพาไป
เรียนรำนี่มาอยู่นำแม่
อืม
แต่ไปเรียนจ้ะ
ว่าตอนตอนไปตลาดนัดแม่ตอนไปหาร้องตลาดผู้ใดพาไป
เออใครพาไปครับ
แม่จ้ะ
อ๋อแม่
อ๋อแม่เราพาไป คือไปลักษณะเปิดหมวกบ่
แม่จ้ะลักษณะ
อ๋อ ได้มือละหลายว่าตอนไปตีแรกได้หลายว่า
ปกติก็มื้อแรกก็ได้ประมาณพันอยู่จ้ะ
โอ้
เพราะว่า
บ่จักจักชั่วโมงจักชั่วโมงนี่
เออ
ลองตั้งแต่เลิกเรียนจนว่าค่ำจ้ะ
ก็ถือว่าสามสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนาะก็
สุดจุดพุด
ครั้งแรกตื่นเต้น
ถือว่าดีอยู่เด้เนาะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้เงินพันนี่
อืม
มันแล้วแต่ตลาดตลาดใหญ่หรือตลาดน้อยแล้วก็แล้วแต่คนจ้ะ
เออ มือมือว่าได้มือมือยักบาทมือว่าได้
ได้ดีก็ประมาณร้อยสองร้อย
อืม
ก็มือแรกนี่ที่จำได้เลยว่าเป็นพันนั่นก็ดีใจบางหลายทีว่าเนี่ย
ตื่นเต้นแน่อืม
แม่น
เฮ้ยคิดว่าอยากลองอยากล่ำทีว่าเนี่ย
แม่น
วันนี้ผู้ผู้ผู้ใดพาไป
เด้
หัดล่ำบัด
แม่จ้ะพ่อพ่อเลี้ยงเพิ่นแนะนำแม่ว่า
อืมไป
ถ้า คือถ้าแม่หนูมักทางนี้ก็คือ คือบ่ลองไปเรียนรำเบิ่ง
เออคือว่าเอาลูกไปฝากเรียนจริงๆจังๆว่าว่าที่
พ่อเอกเพิ่น รู้จัก
เด็ก
อ๋อ
เขาบอกแม่แม่หน่อยกู้เงินไป ให้เรียนเลยเออยืม
เพราะว่าช่วงนั้นก็บ่ทันมีจ้ะเลยไปกู้ของ
เออ
อืม
ป้าสวย
คู่คู่บนเอาแพงไปไหนแล้วบัด
อืม
ค่าคู่บนเอาแพงเลย
โอ้ยก็เลยจำบ่ได้จ้ะว่า
เออจำบ่ได้แต่ว่ามันต้องได้ใส่เงินไปบ้างไปคู่ล่ะเรียนอยู่โดนบ่บัดนี้เรียนอยู่โดนบ่
ครับ
หนูเรียนได้ ยกเดียวจ้ะก็มาอยู่นำ
อืม นำพ่อโจ
อ๋อเรียนในยกเดียว
พ่อโจว่าหาตัวมาสอนต่อ
ยกเดียวก็ถือว่าเก่งอยู่เด้ยกเดียวลำโอลำหยังได้แล้วก็ต่อไปเป็นการพัฒนาต่อยอดเจ้าของเองนะ
ลุงอยากรู้ตอนที่ร้องตลาดบ่อยๆครับเพลงไหนที่เขาชอบขอหนูประจำเพลงอะไรครับ
เพลงเก่ง
เออเพลงประจำเลย
มันบ่ได้ซ้ำกัน
มีไหม
แม่นจ้ะ
ไม่ซ้ำ
มันไม่ซ้ำกันแต่ว่าลอง
เราก็ลองไปเรื่อยๆเพลงไหนเราก็ลอง
เออ
ร้องไปเลยเลย
ก็จบมาก็จะเอามาให้
อืม
อืมบัดนี้เริ่มได้ไปเข้าประกวดได้เที่ยวบ่
เขาประกวดตั้งแต่ปสองจ้ะ
ประสอบประกวด
แม่น
ตามงานถึงประกวดที่ใส่
ประกวด
งานวันเด็ก
ข้อสอง
ส่วนมากสิเป็นสิเป็นของโรงเรียนส่งประกวดจ้ะ
งานหยัง เอ่อได้ได้ที่สองเขาเกี่ยวบ่
ได้จ้ะ เป็นมื้อแรกที่เราไปเรียน ไปเข้าประกวดแล้วล่ะลองจำเนื้อบ่ได้ก็เลยได้ที่สอง
โอ้โห
แล้วลองมาถือขี้แล้ว
เออ ตอนนั้นมาได้ที่หนึ่งตลอดที่บัดนี้
แม่นจ้ะเพราะว่าคนแข่งมีสองคน
โอ้มีสองคนเลยได้ที่หนึ่งเออมันมันแข่งกับแม่ของที่
แข่งครั้งแรกกันมีสองคนเหรอพ่อ
มีสองคนที่
แล้วก็เลยได้ที่สอง
ปกติได้ที่หนึ่งไงที่ได้ที่สองก็คือ
เออ
จำเนื้อไม่
จำเนื้อไม่
จำเนื้อไม่ได้
ได้
ได้ การกรรมการเจอที่หนึ่งกันนาเกียรติโคตรกรรมการเลขได้ที่สอง
เออ
เออ
พ่อพ่อต้องอยากครับเออพ่อดาบมาให้พ่อดาบมาถามน้องบ้างดีกว่านี่มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับพ่อนี
เอามาคำถามหลายมาถามลูก
่มา เออปะ
มาเจอ
เออ
ไปหาเลยเด้
พ่อโจ
พอโจใส่หลานเนี่ยเด้อ
ไม่
พ่อโจ
ว่าซั่น
มันมันไม่ใช่เรื่อง
ลูกโดนลูก
คอนเทนต์เด้อพ่อเด้อ
ลูกโดนลูกโดนลุมละ
มันไม่ใช่เรื่องช่วยมัน เออมันมันเป็นเป็นเรื่องชีวิตของลูกมันลูกจะไปถามพ่อก็ไม่ได้ลูกก็ต้องต้องตอบด้วยด้วยความจริงของตัวเองไงเออ
เออ เออ ดูตัวเอง
บ่มีคำถาม
ไม่มี
มัน
ดอก
บอกมีคำถามหรอก
เออมันมันไม่ใช่คอนเทนต์ไงมันเป็นการที่สัมภาษณ์ความ
สัมภาษณ์กัน
จริงเฉยๆแหมลูกวันนี้คือขึ้นเวทีไงแบบว่าขึ้นเวทีไงลำซิ่งไงเด้บัดนี้จำได้ว่าเวทีแรก
เวทีแรกว่ะ
อ่า
เวทีแรกก็เป็นบุญของอันนั้นจ้ะพ่ออัน เอา L เอา
เอาเอาพี่น้องนี่เตรียมมาพระเจ้าจ้างมาแล้วมา
เอา น้องของพ่อพ่อเอกพ่อใหม่
อ่าอ่าอ่า
อืมแต่งหน้านี่สวย
ก็ต้องพ่อแม่ก็ได้เออพระเอกก็ได้เออ
พ่อ พ่อเอกนะ
อ่า วันนี้
เมื่อนั้นเพิ่นบวชแล้วเพิ่นก็จ้างหมอลำมานำแล้วก็เลยได้ขึ้นไปร้องมื้อนั้น
เออ อืม อืม
อืม
เลยได้ติดหลายเลยติดใจได้บัดนี้
แม่นจ้ะก็เลยหัดรำมาเรื่อยๆ
อืม บัดบัดนั้นบัดจากเวทีนั้นกับปุ๊บ
คอนเทนต์ช่องให้หน่อยนะฮะทรงผมวันนี้
เวทีต่อไปเป็นเวทีลำซิ่งอีกบ่
ให้สิบสิบสิบ
คือ
ก็เริ่มก็เริ่มเข้าไป
ผมมัก
เป็นเป็น
หัดรำแล้วก็เริ่มเขาก็เริ่มรู้จักในวงการจ้ะ
อืม
แล้วทีนี้
จักปีตอนนี้นั่นตอนนั้น
หนูเรียนรำหนูเรียนรำได้ปีเดียวจ้ะ
ว่าแม่นอายุจักปีตอนนั้น
ตอนนี้ก็คิดว่าสิบหกสิสิบห้าสิบหกเองเนาะ
ตอนนี้
ตอนนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดจ้ะตอนนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้ว
โอ้
ตอนนี้สิบเจ็ดครับ
ใกล้ฮอดวัดโจตัวนี้ ใกล้ฮอดวัดโจแล้วครับสิบเจ็ดนี่เห็นว่า
ใช่ครับ
ใกล้มาฮอดแล้วเดี๋ยวนี้ใกล้ใกล้มาฮอดแล้ว
บัดนี้ก็คือรถแห่ยามนั้นเขาอยากมีงานเขาก็โทรมาเอื้อนเอาจังซี่ติ
อืม
แม่นจ้ะเขาก็สิทักมาทางเฟซ
อ่า
หรือว่าเขาก็โทรมาทางเบอร์ว่า
เออมาร้องเพลงให้ในล่ะประมาณนั้นบ่บัดนี้รับลำลำซิ่งเคยไปนำเพิ่นบ่บัด
มีจ้ะกับมีไปซอยเพิ่นแหน่แบบพี่ๆ
คันเวลาประมาณนักร้องคันงานเพิ่นถึงไปร้องครูผู้ชายจริงจังๆนี่ติ
อยู่ ส่วนมากส่วนมากพี่เพิ่นให้ไปงานแทนแต่แบบเพิ่นบ่ว่างเพิ่นรับงานอีก
อืม
อีกงานหนึ่งแล้วทีนี้เพิ่นก็รับอีกงานหนึ่งแล้วบ่มีคนไป
เอองั้นเออ
เพิ่นก็สิโทรมาหาหนูจังซี้นะจ๊ะ
แล้วไปได้ไปล่ำก็คือได้ล่ำเป็นก่อนยื่นมาก่อนย่อยกอ้อย่อคู่ก่อน
บ่จ้าบ่ได้ร้อง
ที่ไปร้องเพลงอย่างเดียว
แม่นจ้ะเพราะว่า
อ๋อ นึกว่าไปล่ำ
มาว่าท่านพอมาว่าท่านไหมอุ๋งอิ๋ง
เอาเลย
บ่จากอีดีบ่มันแจ้งทางนี้ได้ยินแต่ว่าคนเป็นทางอยู่ทางศรีเกต
อืม
มันแม่นอีบ่คือจังไดเป็นคนศรีเกตนั่น
ลาเป็นคนลาเกิดอยู่กรุงเทพแต่ว่า
กรุงเทพ
โอ้ตัว
ใช่ครับพ่อ
พ่อกับแม่
อืม
พ่อ
คน
พ่ออีหลีหลานนี่กับแม่หลานนี่ แม่ล่ะคือคนสกลแต่ว่าพ่อหลานน่ะคือเป็นคนอุบล
อืม
อืม
อ้าว
จังซี้นะลาก็เลยได้ไปอยู่อุบลนะพ่อ
เดี๋ยวเลย เลยไปอยู่อืมเลยเลยมา
อ่า
อยู่บนเอาเยอะ
แม่น
เออ
คือจังว่าศรีเกตบัดเนาะจังได
บอกมาปักหลักอยู่กับบ้าน
แล้วที่นี้
บ้านบ้านยา
อืมมาอยู่กับปัญญา
อืมบ้านยาปัจจุบันอยู่ศรีสะเกษมาซื้อที่เฮ็ดอยู่หัน
เออ เออ
อะไรเดี๋ยวมาอยู่ศรีเกษจ้ะแล้วแม่เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ศรีเกษ
คือเรียกชื่อ อำเภอหยังศรีเกต
อำเภอเมืองจ้ะ
บอกบอกคอมเมนต์เลยบ่
ทำไมอ่ะ
บอกว่าเป็นจ้ะ
ต่อไปนี้
อันนั้นอันหลังหลังนั้นเฮ็ดไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายสิเด้
ใส่หลังใดล่ะ
หลังอยู่ศรีสะเกษอ่ะบัดนี้หลังอีหลีสิมาเฮ็ดอยู่บ้านแพงอีกหลังไงก็นั่นอีกหลังหลัง
เออ หลังอีดีใส่บัดนี้
อืม
บ้านแพงนี่บอสโจกำลังกันถมที่ให้
เอ้า ว่าโจทมที่อยู่
ถมที่ให้แล้ววันหลังหลังสิเฮ็ดมาอยู่บ้านแพงเนี่ยถม
จะพา
จริง
ที่เรียบร้อยแล้ว
ไปถม
ปะเนี่ย
เอ้าโอ้เที่ยเที่ยมบ้านถือติ
องหญิง จะพาไปถม
เออ เที่ยงว่าบ้าน
คือเตรียมไว้แท้
เออ
เออ
จังเลยพ่อโจ
มันอายุอายุเข้ามันนี่ไปงุ่งหลายปีอยู่
เออเออ
เออ
แม้ว่าชีวิตต่อไปนี้มันจะพลิกผันแบบไหนมันบ่ทันฮู้
เออ
อย่าพาไปถมที่
ว่าจะ
พ่อบอกก่อน เออ
เนี่ยเนี่ย
ผมมันได้ดอกให้พ่อไปถมมันต่อไป
เออ บ่บ่ถมก็ไปยังไงเพิ่นถมรถ
อ่า
บ่แม่นเวลา
ที่เพิ่นที่เพิ่นที่เพิ่น
เวลานั้นมามัน มันบอกนะ มันมาเนี่ย
หาที่เป็นของตัวเองดีกว่าที่พ่อบอกกันใช่ไหม
เออไปหาที่ของตัวเองดีกว่า
เออ
บ่
ว่าวัดโจนี่ว่าชื่อให้ไม่พอต้องชื่อหรอกว่าทันทีเลย
เออ
จะพาแบบปักหลักลงฐานผักไปนั่น
อืม
เออ
มันเลยเวลาตอนนี้ปีเนาะ
เออ
แล้วสิบเจ็ดแล้วจ้ะ
สิบเจ็ดปี
เออ
อ่า
โอ้ยหน่อยหน่อยหน่อยสิบแปด คุณฮอดอีกยี่สิบกว่าปีขึ้นไปบัดนี้คิดได้ แค่จับมือลงโอ้ถือว่าเด้
เนี่ยรถ
ชอบละ
เด้อ
อีหลี
บ่แบบว่าคือบ่เบิ่งของเจ้าของเลยของอื่นเข้าเข้าวงคือวงคือคนอยู่ซั่น
นะ เอา
อันนี้ก็สิว่าเข้าเข้าวงคือกันหรือ
มันคิดคือคนละอย่าง
ที่
อันนี้เขาเขาเขาบินเขาบินแล้วเด้
เออเออเออ
เขาเขาเล่นปีกับปีบินได้แล้ว
อ่า
อืม
บาทคนเขาจะบินไปทั่วเด้
โอ้ห้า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 ว่าห้าว่าอนาคตข้างหน้าหาอยากรับขอนแก่นหลังเงินติ
บาท บ่แน่แล้วมันบ่แน่เด้
แม่นบ่
มันก็ต้อง มอง รักเป็นแรง เขาจะพาไปลงรักฐาน
ฟังเด้อพ่อโจเด้อ
มันจะไปเยอะว่าไปตัวบ่เที่ยวเที่ยว
เออ เออเออ
คือตอนนี้คือ
น่าน้อยเครียดแล้ว
ความคิดของเจ้าของอย่างเดียว
น่าน้อยเครียดแล้ว
คือพ่อโจสิเว้าตอนที่ว่าลูกๆอยู่ ว่าท่านคิดว่าท่านสอดนี่นะแต่ว่า
อืม
เออ
พ่ออายุยี่สิบขึ้นไปเนี่ยเริ่มสอดมากเลย เห็นไหมล่ะ
เออ
มันจะคิดได้ได้แล้วมัน
เออ
ว่าท่านบอดโจอยู่นะว่า
เออเออ
ฟังเด้อพ่อเด้อ
เอ้ยบ่ไอ้พ่อแนะนำมือซื้อ
เออ
พ่อเรา อ
ซื้อ
เซียว เขาจีบลูกสาวเสี่ยวเนี่ย ยังไงเนี่ยแล้ว
แสดงว่าเงินเงินเงินซื้อที่
นั่ง ซิวไม่สนใจเลย
เงินสร้างบ้านขึ้นนภากำแรงของอีหลาเบิดเป็นบ่
นั่นน่ะ
เป็นจ้ะได้มาจากการหน้าเวทีของพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นช่วย
อืมแสดงว่าคือน้ำพักน้ำแรงในการสร้างครอบครัวในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นซื้อที่กับย่าเป็นบ่ซื้อที่กับยา
อืม
อืม
ซื้อที่กับยาแล้วก็มาสร้างบ้าน แต่ก็แต่ก่อนหน้านี้มีมีทรัพย์สินอหย่างไม่เป็นของเจ้าของ พ่อกับแม่ ว่ามีอย่างมาอาศัยยาอยู่เนาะอาศัยยาอยู่ยาก็ได้แบ่งที่ให้บริการด้วยความว่าเอาอยากสบายใจก็ได้ซื้อที่สร้างบ้านเจ้าของ
แบ่งที่แบ่งที่อยู่บ้านได้ก่อน
อยู่ศรีสะเกษนี่แหละ
ที่สิเกต
นี่ล่ะมองนี่ล่ะมองที่เกียรตินี่ล่ะนี่นี่ มองเขาแบ่งให้นี่มันไม่ได้ซื้อ
อืม
ไม่ได้ซื้อที่ไม่นั่ง
บ่บ่บ่นั่งก็อยากมีตุ่มมองอยู่กรุงเทพนั่งก็สิเอาเออกรุงเทพก็สิเอาตั้งจังหวัดแต่ว่าตอนนี้อยากอยู่ใกล้วัดโจวัดโจว่าที่ซื้อเอาวัดโจหรือว่าที่ถมที่สร้างให้ท่านเด้
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออก็เลยที่ผูกมัดแนวๆนั้นวันพอ
อืม
นี่มันจะเป็นบุญคุณ มันจะเป็นบุญคุณ
ลาบอกลาไม่เข้าใจผู้ใหญ่แล้ว <laughs> พ่อช่วยหนูด้วย
แล้วบุญคุณก็ใส่บ่เบิดที่ดีล่ะเพราะว่า
เออ
ศาสตร์ที่ทั้งศาสตร์ก็ใส่บ่เบิดล่ะลูกครับก็พ่อก็บ่ได้นำดอกบ่ได้นำว่าเออเป็นแม่นเฮาสิ เก่งปานใดเฮาก็ บ่สมควรสิบินหนีจากเพิ่น
อืม
เออแต่ว่าคันสิไปก็บอกเพิ่นดีๆย่อขันหาไปเท่านั้นล่ะเอออีหล่าไปขอเรียนลำขอนแก่นนำพศก่อนเด้อว่าจังซี่เออ
อืม อืม
โอ้ยพ่อกำลังเกลียดเราน่ะไปพ่อ ไปเจอกับบอสโจเลยนะไปแล้วบอสโจก็
เสี่ยวผมนั่งยิ้มป้อยๆอยู่ข้างๆครับทุกคน
มันใจก็ลูกผู้เดียวมาละเขาไม่ได้เจอกับบอสเลยมันไปมัน
เออ เออ
ได้กันก็เรียกว่าจะฟังผมทีเรื่องอะไร คำเดียวจะบอกผมที
ตาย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 ไม่เจอ
ตาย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 ดูนี่อ่ะ พ่อไปแซวสิ
เอาพี่น้องอย่าด่ามาเด้อพี่น้อง
นั่งยิ้มป้อยๆอยู่
เอฟ ซีสาวน้อยอย่าด่ามานี่เป็นการเว้าน่วเว้าน่วหัวมวนแย่ลูกแย่บอโตซื่อๆบ่แม่นว่าหัวหน้ามาอยู่ยงให้เด็กน้อยนี่แล้วคุณบ่แม่นเด้พี่น้องก็คือดีแล้วที่อ่าลูกมาอยู่จุดนี้ก็คือการนั่นแหละก็คือดูแลกันไปพ่อก็ดูแลลูกลูกก็ดูแลพ่อไปจนกว่าว่า วินาทีสุดท้ายเวลาชีวิตจะหาใหม่ถึงต่อไปอนาคตข้างหน้า อ่า สิมีคนอื่นขึ้นมาแทนเท่ากับตามสร้างแต่อีหลาก็ต้องต้องอันนี้ตลอดว่าคนที่มีพระคุณสร้างลูกเอ่อสร้างคนอ่าสร้างให้หนูมีตัวตนอ่าสร้างให้หนูมีให้คนได้รู้จักให้คนที่รัก
ลูก